สวัสดีค่ะ ก้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อ ตัวนี้กันนะ หลังจากเอ่อคลิปที่ผ่านมานะคะ เรายังไม่จบแถวนี้กันเลย อันนี้ก็ลงไปห้าเนาะห้าหรือสามค่ะห้านะคะ ลงให้ครบห้า อีสามค่ะสามหลัก แล้วก็ตรงนี้จบแถวโซ่ห้านะทุกคน ก็จะต้องมาลงสามหลักในหลักแรกตรงนี้นะคะ เนี่ย ตอนขึ้นต้นจบแถวก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็โซ่สามพันหัวเข็มแล้วก็พลิกงานกลับมานะคะ ทีนี้ก็ลงไปอีกสองหลักตรงนี้ค่ะ แล้วก็โซ่ห้านะคะ โซ่ห้า ตรงนี้นะคะ จากห้าเราก็จะเพิ่มเอ้ยจากสามค่ะ ก็จะเพิ่มให้ให้ได้ห้าก็ต้อง ลงด้านข้างตรงนี้ก่อนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ ห้า เนาะแล้วก็ โซ่สามโซ่สี่โซ่ห้าวนไปนะทุกคนตรงนี้ก็คือจบลายแล้วก็ เข้าในช่องตรงนี้เลยค่ะสามหลัก ต่อด้วยโซ่ห้า วนไป ตรงนี้ก็จะเพิ่มจากสามให้ได้ห้านะคะ สาม สี่แล้วก็ห้าค่ะ โอเค ต่อเนื่องไป สองสามสี่ห้าในแถวนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะก็เดี๋ยวรอดูในแถวถัดไปนะคะ เพิ่มนะคะสอง สาม สี่แล้วก็ห้าค่ะ หนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้า นะ ตรงมุมก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมก็ยังเป็นโซ่ห้าแล้วก็ มาลงตัวนี้ก่อนค่ะ ลงมุมไปนะคะ โซ่ห้า โซ่ห้าแล้วก็ มาเพิ่มหลักตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้าค่ะ แล้วก็เป็นโซ่ห้า โอเค ต่อปิดลายตรงนี้นะคะ ตัวพันหนึ่งควักหนึ่งสามหลัก โอเค อันนี้ถักวนไปจ้ะ ทุกคนเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวจะจบแถวแล้วนะคะ มาเพิ่มตรงนี้ให้ได้ห้าก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วก็ห้า ต่อด้วยโซ่ห้านะคะ ก็จบแถวนะ จบแล้ว นี่อันนี้ก็คือจ จบอีกหนึ่งช่วงลายนะคะ เนี่ยเนี่ยก็คือปิดลายเรียบร้อยแล้วนะ ปิดลายต่อไปในแถวนี้นะ เผื่อเพื่อนไปถักต่อเองนะคะก็จะเป็นการเพิ่มลายเพราะตรงนี้มันเต็มที่ได้ได้ห้าหลักแล้วนะคะเราก็จะ หนึ่ง สอง สามขึ้นโซ่สามพันเข็มแล้วก็พลิกงานกลับมาลงไปอีกสองหลักในในหลักแรกนะคะ อันที่การเพิ่มเพิ่มเพิ่มลายนะคะ จากนั้นตรงนี้เราโซ่ห้า พันเข็มแล้วเราจะต้องมาลงด้านในตรงนี้อีกสามหลัก เนี่ยค่ะลงตรงนี้ก่อน ตัวนี้ก็จะเป็นลายใหม่ให้เรา ตรงนี้นะแล้วเราก็ถึงจะโซ่ห้า แล้วค่อยมาลดลายใน ในลายถัดไปตรงนี้ก็คือจากห้าตรงนี้เราก็จะลดให้เหลือสาม หนึ่ง ก็คือข้ามหลักแรกและหลักสุดท้ายนะคะ โอเค โซ่ห้าไปค่ะแล้วตรงนี้ก็คือลงซ้ายขวา ตัวพอคอนะ เนี่ย ตามด้วยโซ่ห้า วนไป นะคะ แล้วเราก็โซ่ห้า ต่อลดหลักตรงนี้ก็ สอง สาม สี่ ข้ามหลักแรกและหลักสุดท้ายค่ะ อันนี้จะหนึ่งลาย สองลาย ต่อไปลายที่สามก็ตรงนี้นะ ก็โซ่ห้า ก็มาลงด้านข้างนี้ก่อน อีกสาม อย่าลืมตรงมุม แล้วก็เริ่มต้นแล้วก็จบ ต้องลง ต้องเพิ่มลายด้วย เนี่ยค่ะ ตรงมุมก็เดี๋ยวเราจะลงให้ดู ลดก็ลด ต่อด้วยโซ่ห้า นี่คือตรงมุมนะทุกคนก็ลงตรงนี้ก่อน เนี่ยค่ะ หนึ่ง สองนะคะ สาม แล้วก็โซ่ห้า แล้วถึงจะเข้ามาถักมุมด้านในนี่ แต่ต้องลงตรงนี้ด้วย เพราะมันจะเป็นลายใหม่ของเราเหมือนกัน เท่านั้นเอง ต่อเนื่องวนไป นะคะ แล้วก็โซ่ห้า โซ่ห้า แล้วก็ต้องลงตรงนี้ก่อน คือถ้าเป็นมุมตรงนี้มันจะต้องมีซ้ายขวานะคะ ยกเว้นในจุดเริ่มต้นก็จะเพิ่มแค่ลายเดียว แล้วก็จบแถวก็แค่ลายเดียว มุมนั่นจะต้องมีซ้ายขวานะลายใหม่ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ โอเค เนี่ยค่ะ เข้ามาตรงนี้ ลดก็ลดไป ตรงไหนจะเพิ่มก็เพิ่ม เห็นนะคะ นี่คือมุม เนี่ย อันนี้คือเพื่อนจะต้องถักวนไป ต่อเนื่องวนไปเรื่อยๆนะคะ จนได้ขนาดของเรานะ เนี่ยค่ะ ถักวนไปเลยจ้า